ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel นะครับ มานำเสนอนะครับหรือว่ามารีวิวเหรียญสิบบาทนะครับ ก็เป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยนะครับสี่สิบเก้านะครับ ครบร้อยปีนะครับกรมพระธรรมนูญนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับ ครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับโลหะสองสีนะครับที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับว่า เหรียญสิบบาทนี้ ที่นำมารีวิวนี้นะครับ ผลิตก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็แค่ สามล้านเหรียญนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่ง ที่ หนุน Channel มองเห็นแล้วเออมันก็น่า นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันว่า ใครยังไม่เคยเห็นหรือว่าเห็นแล้วนะครับ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องว่า เหรียญนี้มีจำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ ของเหรียญที่ระลึกนะครับ ครบร้อยปีของกรม พระธรรมนูญนะครับ ครับเหรียญสิบบาทนะครับโลหะสองสีวาระที่สี่สิบสามนะครับครบร้อยปีนะครับ กรมพระธรรมนูญนะครับ ครับลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษัตริย์ โลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองราคาสิบบาทนะครับ ไม่ขัดเงานะครับ วงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็ยี่สิบหกมิลนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับว่าจะมีรูปแบบในลักษณะไหนนะครับของเหรียญสิบบาทนี้นะครับ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทราจุฬาลงกรณ์นะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงสลองพระองค์นะครับเครื่องแบบเต็มยศ จอมทัพนะครับ ทรงสายสะพายนะครับนพรัตน์ราชวราลงกรณ์นะครับ และสายสร้อยนะครับเครื่องขัตติยาราชอิสริยาภรณ์นะครับอันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับ มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงสลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับทรงสายสะพายนะครับและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยาราชอิสริยาภรณ์นะครับอันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับ บรมจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าราชการที่ ห้านะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่าราชการที่ เก้านะครับ ทีนี้เราลองลองมาดูกันนะครับว่า ด้านหลังนะครับ จะมีรูปแบบในลักษณะไหนนะครับ เนี่ยครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปนะครับ เครื่องหมายข้าราชการนะครับ กรมพระธรรมนูญนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่านะครับ ครบร้อยปี กรมธรรมนูญนะครับ เบื้องล่างมีข้อความว่า สิบสอง กันยาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ และประเทศไทยนะครับ ด้านขวามีเลขบอกราคาว่า สิบ บาทไทย ด้านซ้ายมีข้อความคำว่า บาทนะครับ ครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ ดูแล้วสวยงามมากนะครับ ครับทีนี้ เรามาดู วันที่ครบรอบวาระนะครับ ก็คือเป็นวันที่ สิบสอง กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ สี่สิบเก้า นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับ เป็นวันที่ แปด กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ จำนวนการผลิตนะครับ ก็จะอยู่ที่ สาม ล้านเหรียญนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญสิบ บาทที่ระลึกนะครับ ครบร้อยปีของ กรมธรรมนูญนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับ ก็อยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ราคานะครับของเหรียญสิบบาทของปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ สี่สิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ครบร้อยปีนะครับ กรมธรรมนูญนะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้ผมอ้างอิงจากเพจนะครับ ที่ผม ดูอยู่นี่นะครับ ก็ ถือว่าเป็นข้อมูลรายละเอียดที่ ชัดเจนนะครับ ก็เลยนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็ อยากให้พี่ๆน้องๆ ได้เห็นข้อมูลแล้วก็เหรียญนี้นะครับ เพื่อ นำไปเก็บสะสมนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาข้อมูลกับเหรียญที่ระลึกนะครับนำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ